สวัสดีนะผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะเพิ่มยอดกดใจบน TikTok กันนั่นเองนะผมใครที่มียอดใจน้อยๆนะผมหรือว่าไม่ค่อยมียอดนะผมตรงนี้ก็สามารถทำตามคลิปนี้ผมได้เลยนะครับ ตาม Google นะผมพิมพ์คำว่า KM Social นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับผม กดเข้ามาหน้าตาผู้ให้บริการก็เป็นประมาณนี้นะผมใครที่เคยสมัครการใช้งานแล้วนะผมก็กดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยสมัครการใช้งานนะผมกดสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับผม หน้าสมัครการใช้งานนะผมตรงนี้ให้ลงชื่อผู้ใช้นะครับผมแล้วก็อีเมลนะครับผมแล้วรหัสผ่านนะครับผมรหัสผ่านยืนยันนะผมตรงนี้ใส่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กนะผมฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้นะผมติ๊กให้ด้วยนะครับผมแล้วกดสมัครใช้งานด้านล่างได้เลยนะครับแต่ถ้าใครมี Gmail อยู่แล้วหรือว่าอีเมลแล้วนะครับผม ก็กดล็อกอินตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมหน้าสมัครการใช้งาน KM Social นะครับของผมก็มีลงชื่อเข้าใช้ไว้อยู่แล้วนะผมขอกดลงชื่อเข้าใช้เลยแล้วกันนะครับผม กดลงชื่อเข้าใช้มาผมแพลตฟอร์มด้านในก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีทั้ง Facebook นะผมมี Instagram นะผมแล้วก็ YouTube นะผมแล้วก็ TikTok นะผมและอื่นนะครับวันนี้ผมก็จะเพิ่มยอดหัวใจบน TikTok กันนั่นเองนะผมกด TikTok เลยนะครับผม ส่วนหมวดหมู่ตรงนี้นะผมคุณก็เลือกหมวดหมู่ที่คุณต้องการได้เลยนะครับผม ขอเลือกเพิ่มยอดหัวใจแล้วกันนะครับ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผมเอาบริการตรงนี้นะผมบริการตรงนี้คุณก็เลือกบริการที่คุณต้องการได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องตามผมก็ได้นะครับขอเลือกเป็นแรกแล้วกันนะครับลิงก์ตรงนี้นะผมคุณก็ไปก๊อปที่คุณจะเพิ่มได้เลยนะผมคือทั้งหมดนี้นะครับ ก็มาวางผม ก็มาเสร็จสิ้นแล้วนะผมตรงนี้ส่วนจำนวนนะผมจำนวนคุณเลือกจำนวนที่คุณต้องการได้เลยนะผมขอเลือกเป็น101แล้วกันนะครับ ก็เป็นเสร็จสิ้นแล้วผมตรงนี้ก็จะลงค่าเวลาเฉลี่ยมาให้แล้วผมแล้วค่าใช้จ่ายมาให้แล้วผมตรงนี้ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะผม จะขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนะครับ กดสั่งซื้อเสร็จแล้วผมตรงนี้รับการซื้อแล้วนะผมเป็นหน้าใจเขียวๆตรงนี้แล้วผมก็เป็นเสร็จสิ้นแล้วนะครับไปเราสักครู่ผมตรงนี้ไปดูแพลตฟอร์มการประวัติสั่งซื้อเราดีกว่านะครับผม ประวัติสั่งซื้อเราผมก็มีทั้งเลข ID นะผมแล้วก็ลิงก์ของเรานะครับผมแล้วเขียนว่าเราดำเนินการตรงนี้นะผมก็เราสักครู่นะผมประมาณนี้เลยนะครับผมไปดูช่องทางการเติมเงินของเราดีกว่านะครับ ช่องทางการเติมเงินของเรานะผมก็มีทั้งพอเพย์นะผมแล้วก็ TrueMoney Wallet นะผมแล้วก็คริปโตนะครับผมอาจจะใครไม่เคยเติมเงินนะผมก็สามารถอ่านคำแนะนำตอนด้านล่างก่อนตรงนี้ได้นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้เลยนะผมมี3อันนะครับ ค่อยกดยอดเงินเติมไปด้านล่างนะผมประมาณนี้นะฮะที่การเติมเงินนะผม แต่เพื่อนๆคนไหนอยากติดต่อแอดมินนะผมหรือว่าแอดมินปัญหาหรือว่าอะไรอย่างนี้นะผมก็สามารถไปติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับผม การติดต่อแอดมินนะผมก็สามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับแล้วบนนี้นะผมก็ add ไลน์ไปก็ได้นะผม หรือสแกนไลน์ QR code ตรงนี้ไปก็ได้นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะผมการติดต่อแอดมินนะครับส่วนตัวช่วยเหลือแล้วผมก็มีทั้งหมวดหมู่แล้วผมก็แจ้งปัญหาแล้วผมแล้วก็เรียกออเดอร์นะครับผมแล้วก็ข้อความนะครับผม คร่าวๆก็ประมาณนี้ผมก็ติดต่อแอดมินนะอะไรตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านะครับผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับผม ขออนุญาตรีหนึ่งทีเดี๋ยวผมว่ายอดผมเพิ่มมาไหมนะครับ ถ้ายอดผมยังไม่เพิ่มผมจะขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับผม ขอตัดภาพไปตอนที่ยอดเพิ่มเต็มแล้วแล้วกันนะครับผม ครับผมแล้วตอนนี้ยอดผมก็เพิ่มมาที่เรียบร้อยนะผมจากตอนแรกมีแค่38ใจเองนะผมตอนนี้เพิ่มมาเป็น138ใจแล้วนะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะผมตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมกลับมาที่หน้าเดิมกันดีกว่านะครับ หน้าการติดต่อแอดมินตรงนี้ผมก็แนะนำไปที่เรียบร้อยนะผมก็ติดต่อแอดมินนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนสนใจนะผมอยากทำตามแบบนี้นะผมก็มาที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับผม แนะนำเพื่อนนะผมก็สามารถเข้าลิงก์ผมไปได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าเพื่อนคนไหนที่สมัครขั้นต่ำหรือเติมเงินขั้นต่ำ100 บาทขึ้นไปนะผมจะได้ค่าตาคอมมิชชั่นถึง 5% ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะผมน่าแนะนำเพื่อนนะครับคลิปนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับกลับลาแล้วผมขอบคุณครับ